บังเอิญจังเลยนะเจ้าคะที่ได้เจอหม่อมทศ ฉันจะได้คืนผ้าเช็ดหน้าที่หม่อมทศเคยให้ฉันยืมเจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะฉันซักให้แล้วนะเจ้าค่ะ แก้วเอาดอกไม้มาวางให้ด้วยกลิ่นหอมเชียวเจ้าค่ะ
ก็ แก้วคิดว่าเป็นของคุณออนนี่เจ้าคะ
ได้มีโอกาสขอบคุณหม่อมทศสักทีนะเจ้าค่ะ ช่วยฉันเอาไว้ตั้งหลายครั้ง
เรื่องบังเอิญทั้งนั้น เป็นใคร ก็ต้องช่วยแม่ออนเยี่ยงฉัน
ไม่จริงหรอกเจ้าค่ะเพราะว่าหม่อมทศเป็นคนดีหม่อมทศถึงได้ช่วยฉันถ้าเป็นคนอื่นนะเจ้าค่ะ ไม่มีใครสนใจหรอก หวังว่า ถ้ามีโอกาส ฉันคงได้ตอบแทนหม่อมทศนะเจ้าค่ะ
แม่ประทุมดูสิพี่ทศพาใครมาเดินเล่น
อ้าวแม่ออนเมื่อเช้ายังอยู่ที่เรือนคุณหลวงราชมนตรีเหตุใดตกเย็นมาอยู่กับพี่ทศเสียได้
พี่แค่บังเอิญมาเจอแม่อ่อนเข้า คุณหลวงต้องไปดูเรือสินค้า พี่เลยอาสาพาแม่อ่อนเดินชมตลาด
อ๋อแม่ออนนี่โชคดีเสียจริงมีคนคอยผลัดกันช่วยมาดูแล
เมื่อไหร่แม่บัวจะเลิกพูดจาจิกกัดฉันสักทีเจ้าค่ะ
กระไรนะ ใครไปกัดหล่อน
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นเจ้าค่ะฉันหมายความว่าเมื่อไหร่แม่บัวจะเลิกพูดจาประชดประชันฉันสักทีเจ้าค่ะ แม่บัวทำแบบนี้ต่อหน้าคนอื่น คนอื่นเขาจะมองแม่บัวไม่ดีนะเจ้าค่ะ ฉันเองก็พยายามที่จะอยู่ห่างแม่บัวให้ได้มากที่สุดแล้ว แม่บัวก็ยังมายุ่งกับฉันไม่เลิก
แล้วเหตุใดหล่อนถึงกล้ามายุ่งกับคุณหลวงของพี่บัวด้วยเล่า รู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นคู่มั่นคู่หมายกัน
แม่ประทุม เหตุใดต้องพูดจาเสียงดังเยี่ยงนี้ มิอายชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บ้างหรือ
ใครกันแน่เจ้าคะ ที่ควรจะต้องอาย
ถ้าจะคุยกันเรื่องนี้ไปคุยกันที่อื่นเถอะเจ้าค่ะ
ได้ งั้นหล่อนก็ไปคุยกับฉันทางโน้นก็แล้วกัน
ก็ได้เจ้าค่ะ
แค่หล่อนคนเดียว
อย่าไปนะเจ้าคะ
ไม่เป็นไรหรอกแก้ว ฉันว่า แม่บัวคงไม่กล้าทำอะไรฉันหรอก แก้วอยู่กับหม่อมทศที่นี่ก็แล้วกัน
BugabooInter